ผมโหลดเกมเข้ามาผมเจอกับสิ่งนี้คุณ What the fuck กระเป๋าเดินทางของเล่น ไม้กวาด เสื้อ และเครื่องอบแห้ง มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะ เฮ้ย เนี่ย แล้วผมจะเอาไอเนี่ยเข้าตู้เข้ามาในบ้านยังไงจะบ้าเหรอ เรื่องลี้ลับอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย โอเคไงก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งที่รายการเซสชั่นที่ผมเป็นชื่อว่า Storage Hunter อีกหนึ่งครั้งครับ ก่อนอื่นเลยอยากจะขอแนะนำเกมอื่นๆที่เราทำในช่องตอนนี้นะผมว่าจะเป็น ที ซี จี Card นะผมหรือว่าจะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Underground Garage นะครับผมก็สนุกทั้งสองเกมเลยอย่าลืมแวะไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยวันนี้โทษเราจะเดี๋ยวนะขอเช็คของรถก่อน หลังรถมีของนี่ อันนี้คือของอะไรอะของขายใช่ไหมโอเคของเต็มขายช่างมันนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะไปยังเมืองหนึ่งปะเห็นแวบๆเมื่อกี้เมืองหนึ่งมีเวลห้าเวลสองและเวลสี่นะครับ ไป let's go to เมืองหนึ่งทุกคน วันนี้คลิปนี้อาจจะสั้นนิดหน่อยนะครับบอกนะตรงนี้เลยเพราะว่าคลิปนี้ถูกอัดโดยเวลาตีสามนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ผมควรจะต้องนอนแล้วเพื่อไปทำงานในวันรุ่งขึ้นนะแต่ว่า ติดเกมช่วงนี้เล่นวาโลเยอะไปหน่อย ดังนั้นแล้วคลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าๆช่วงเสาร์อาทิตย์หรือวันอื่นๆเนี่ยจะพยายามอัดให้ยาวยิ่งขึ้นนะครับใครดูเกมไหนหรืออยากดูเกม simulator แนวไหนคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยครับและแล้วถึงการประมูลแรกของเรานะครับประมูลเวลห้าเลยนะทุกคนเวลห้าเวลสี่ผมบอกเลยว่าอย่างน้อยเมืองหนึ่งก็ต้องมีอะไรดีๆรอเราอยู่บ้างหรอวะอย่างน้อยของ legend ใหม่ๆอะไรอะ อะไรอะนั่นคืออะไรอะอะไรแดงๆอันนี้คืออะไรอะเฮ้ยเฮ้ยไม่เคยเห็นสีแดงมาก่อนวะแปลกต้องลองละอันนี้ราคาต้องดีแน่นอน เปิดมาด้วยห้าร้อยห้าสิบครับผมขอกดไปเลยที่เจ็ดร้อยเก้าสิบครับผม แปดร้อยสามสิบแล้ว หนึ่งพันสามสิบครับ และไปสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ครับ ผมว่าหกเจ็ดสิบนี่น่าจะพอแล้วนะราคาน่าจะแบบ สุดกราฟแล้วอ่ะเออ ถ้าราคาพันหกเนี่ยอย่างน้อยๆของทองต้องประมาณสองชิ้นนะครับรอดูเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ เครื่องดูดฝุ่นนะครับแต่ว่าแบบ มันก็ดูแบบงั้นๆนี่หว่าไม่ได้มีอะไร เออเป็นคนบอกว่าให้ลองสะสมไม่ดีไหมครับสะสมอ่าฟักทองเพราะฟักทองมันเรืองแสงนะเขาว่าอย่างนั้น ต้องเป็นฟักทองที่มีหน้าอีกด้วยนะถึงจะเรืองแสงเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งได้ครับไอเดียดีมาก แล้วก็อันนี้โต๊ะนะครับพวกโต๊ะพวกอะไรเดี๋ยวเราไม่เอานะทุกคนเราแยกมาก่อนนะครับอันไหนเอาอันไหนไม่เอานะครับสีฟ้าเนี่ยเอาเดี๋ยวรอขายสีม่วงสีสีที่นี่เอาหมดนะครับผมรอขายได้เลย เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ตอนแรกเราโยนทิ้งเลยเห็นฮาโลวีน ฮาโลวีน white candle นะผมเป็นอ่าเทียน อ่าเทียนแบบนี้นะถ้าเกิดในเกม Phasmophobia ผมจะเรียกว่า smudge stick นะผมมันเป็นแบบตัวไล่ผีครับเออมันจุดแล้วแบบผีก็จะเกรงกลัวนิดนึงอะไรเงี้ย อันนี้กริชก็ซ้ำนะครับ โต๊ะไม่เอาเนาะ หมวก เอ้ย หมวกฟ้า ของฟ้าเยอะเนี่ย อันนี้อะไร pirate โอเค อันนี้ storage box นะครับ เปิดได้ไหม เปิดได้ มีของฟ้าหนึ่งอันข้างใน โอเค ดึงมา ข้างในก็เขียวหมดเลย เขียวหมดกองไว้นี่นะครับ เชดเดี๋ยวรอเอาไปเปิดทางนั้น อันนี้อะไร เมาส์ นาฬิกา อันนี้ไม่เอาครับ ไม่เอา อันนี้ฉาบ และอันนี้ หุ่นไล่กา ติดไปไหม ติดกลับบ้านหน่อยไหม ก็ดีนะครับ ก็ไม่เลวอะไร โอเค ถ้างั้นต่อมาเราเอา สิบเอ็ดโมงเลยเหรอ อืม สิบเอ็ดโมงเลิกบ่ายสาม มีไหนเลิกบ่ายสามไหม ไม่มี โอเค งานชิวๆครับ เดี๋ยวเราสแกนของตัวนี้ก่อนละกัน ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราขอ อ่า ขยับรถนิดนึงนะฮะ พี่คะ พี่คะ ขยับรถให้หน่อย คันไหนเหรอครับ คันสีขาวค่ะ ตัวสิ มุกนี้เล่นไม่เบื่อจริงนะ ผมชอบมุกนี้มากเลย ตับนี้มันฮาจริงนะคุณ เออ แต่ว่าเนื้อหาหลักๆจริงถ้าเกิดใครน้องๆหนูก็อย่าไปดูนะฮะ มันเนื้อหามันค่อนข้างรุนแรงนิดนึง <laughs> อันนี้ตู้เสื้อผ้าครับ เดี๋ยวเรายัดเข้าไปเนาะ เข้าไปลึกๆ อันนี้เก้าอี้สามร้อยเก้าสิบเก้าครับผมแปดสามสามแปดแปดไม่ใช่เหรอ อันนี้หมวกโจรสลัดครับ สองร้อยกว่าครับ โยนเข้าไป อันนี้เสร็จแล้วโยนเข้าไป พวกของฟ้าวันนี้จะจับขายให้หมดเลยนะครับ เอ้ยนี่สีเขียวนี่หว่า ไม่เอา เปลือง เปลือง เปลืองพื้นที่นะ ไม่ใช่อะไร อันนี้ครับ ได้ไปแล้ว อันนี้ต่อไปบวกคาวบอยเท่าไหร่นะ สองร้อยแจม necklace ครับ ใส่ขอสามร้อย กำไรป่ะอันนี้ สองสองแปด แล้วก็กริชนะฮะ ห้าร้อยยี่สิบครับ หมวก helmet อันนี้ไม่เคยเห็นนะ แต่ว่าไม่อยากเก็บเท่าไหร่นะครับผม สอง สามร้อยยี่สิบสองครับ มือรูปโอเค สองร้อยกว่า เก้าอี้ armchair ห้าร้อยสามสิบสี่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่เหลือก็ หย่อนมาให้หมดแล้วกันนะครับ ไปแล้วก็ไปตั้งขายกัน ขายในร้านเรานะครับ ร้านเมืองหนึ่ง สังเกตว่าร้านเมืองหนึ่งเราใกล้จะขึ้นไปว่าห้าสิบแบบว่าเต็มเต็มที่สุดแล้วอะเออ อีกนิดนึงก็คือขึ้นแล้วนะครับ ก็น่าจะรอ list ของขายแล้วก็เอารอของใหม่ไปลงอยู่ ก็เอานี้ไปลงก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาประมูลเวลสามเวลสี่แล้วค่อยย้ายไปเมืองอื่นต่อครับผม ในช่วงนี้ผมอยากได้ปืนใหญ่มากเลย อยากได้มาตั้งหน้าบ้านนะ แบบปืนใหญ่ค่ายบางระจันนะแต่แบบ มันหามาอีกไม่ได้เลยอะคุณ เออ พอจะเก็บสะสมปุ๊บหาไม่ได้เลยครับ เซ็งตรงนี้มาก โอเค รอเขา list ของเข้าไปนะครับ แล้วก็รับตังค์ได้เลย พี่ชาย list ของแล้วก็เอาตังค์มาเดี๋ยวนี้ พันเดียวเอง ทำไมคุณขายของได้น้อยลงครับ คุณ performance ตกนั่นเองเงี้ย อันนี้กีตาร์เรามีอย่างกีตาร์สีขาวที่บ้านอะไม่ใครจำได้ป่าวะ แต่มันตั้งขายไปแล้วนะ เสียดายเหมือนกันเนี่ย ถ้าเกิดมัน แต่กีตาร์ขาวเนี่ยเราดึงออกมาก็ได้นะครับ ไม่ใช้ไม่เป็นไร หรือมีแล้วไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอ่ะ มัน list เข้าไปแล้ว แกอย่า list กีตาร์ขาวเข้าไปสิ ฉันจะไปขาย ฉันรู้แหละว่ามันแพง แต่ หยุดเดี๋ยวนี้ สีขาวไม่รู้นะครับว่าเรามีแล้วหรือยังนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มีเนี่ยเดี๋ยวก็เก็บเข้าบ้านแต่ถ้าเกิดมีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเอาไปขายเมืองอื่นนะครับไม่ต้องเมืองนี้ก็ได้เมืองนี้จะเวลเวลมันจะตันห้าสิบแล้วเออ กีตาร์ตัวเดียวไม่ทำให้เจ็บช้ำขนาดนั้นหรอก เข้าไป ถ้าเกมนี้มีของเสียหายจากการโยนจากการอะไรผมว่าน่าจะพังนะครับผมบอกเลย เลี้ยวยากมากเลยอ่ะเออ เริ่มจากการประมูลตู้เวลสี่ก่อนแล้วกันครับว่ามีอะไรเจ๋งๆไหมนะครับเปิดมาเลยตู้เวลสี่ จะเจ๋งเวลห้าหรือเปล่านะโอ้โหดูจากของแล้วสภาพไม่น่าจะรอดนะฮะ อย่างน้อยก็มี pumpkin สักหนึ่งแล้วกันวะเอาไว้ก่อนแล้วกันผมเปิดที่สี่ร้อยครับ เริ่มด้วยหกร้อยเจ็ดครับผม น่าจะจบประมาณพันหนึ่งนะครับไม่น่าจะเป็นแปดร้อยเก้าร้อยละน่าจะพันหนึ่งประมาณหนึ่งมาเนี่ยมาเนี่ย ถึงปะไม่ถึงวะพันเดียวเอง เก้าสองเจ็ดครับผ่านครับ มา ของฟ้าเปิดมาเจอหมวก แล้วก็ อันอื่นๆที่เป็นของกระจอกกระแจ๊ก flash grenade อะไรวะเนี่ย pumpkin เอานะครับเอาไว้ส่องสว่างบ้านอย่างที่คนอื่นบอกโอ้ยหน้าใหม่อันนี้ไม่เคยเห็น อันนี้หน้าใหม่ครับ โอเค งั้นก็เก็บเข้านี่นะครับ แล้วก็มีของม่วงหนึ่งชิ้น เป็นอาทองนะครับผม Gold Bangle แล้วก็มีเหรียญตาทหารผ่านศึกหรือเปล่าไม่เกี่ยวหรอกเหรียญตาเฉยครับ โอเคใส่กล่องมาได้เลยนะครับ อันนี้ของฟ้าเอาไปด้วย อันนี้ Typewriter อ่าเขาเรียกอะไรนะเครื่องพิมพ์ดีดนะครับ Victorian Shelf อืมแล้วก็อันนี้ อันนี้สมัครสติกแล้วว่ะ สแกน มีหลายแบบด้วยนะใช่ไหมอ๋อเป็นแบบเดียว ถ้วยชา โอเค เดี๋ยวต้องไปแยกของที่ร้านหรือเปล่าเนี่ยว่าแบบอันไหนเอาอันไหนไม่เอา ใช่ไหมไม่งั้นทุกอย่างไปหมดแน่เลยถ้างั้นโอเคเดี๋ยวขอขึ้นรถแป๊บนึงนะครับผมอุ้ยจัดของเพลินผมลืมว่ามีอีกที่หนึ่งนี่หว่า ตู้เวลสองครับมีของดีๆปะไม่มีหนีเลยก็ได้นะ สแกนก่อนอุ้ยของม่วง มีของม่วงหนึ่งชิ้นแน่นอนหรือไม่ก็สองชิ้นเลยครับผม ต้องเอาเอาสตาร์ทร้อยเจ็ดสิบเองกำไรแน่นอนตัวนี้ยังไงก็กำไรครับไม่มีทางขาดทุนเลยกดไปเลยแล้วกันเดี๋ยวขอเร่งเวลานิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมไปทำอะไรต่อไม่ทันเลย นี่ก็บ่ายหนึ่งแล้วเกมเร็วมาก หกสี่สามครับ น่าจะจบแค่ตรงนี้ very good โอเค ของฟ้าเอาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ของม่วงแน่นอนว่าเอานะครับมีอื่นอีกไหม อะไรอ่ะ อ๋อ อืม อันนี้ของดี ทีวีไม่เอา อันนี้ไม่เอา ชุดสูทไม่เอา ขายของขายได้เลย โอเค ก็จะได้ของเพิ่มอีกสามชิ้นนะครับ ราคาก็รับได้เลยเพราะว่าค่อนข้างแพงนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ อาร์ เค ครับ แต่ตู้นี้มีแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาของขึ้นรถนิดนึง เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นรถไปเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเอาของยัดลงไปนะ เหตุผลก็คือ มันถอยหลังยากนะครับ ถ้าเราเลยใช้การวิ่งเอาดีกว่านะครับ เล็งดีๆ ยัด โอเค ไม่เข้า สุดยอดไปเลย โอเค อ่ะ ยัดลงไป ฮึบ โอเค สวยงามครับ สวยงามแบบใดวะ เอาใหม่ ดึง อ่ะ เรียบร้อย มา จบงาน เมืองอีกนิดเดียวจะขึ้นเวลห้าสิบแล้วทุกคนดูดิ สองเก้าหกแปดนะครับ สามศูนย์สามแปดอ่ะ อีกนิดเดียวจริงๆจะขึ้นห้าสิบแล้วครับ แต่ก็ไม่ขึ้นนะ โอเค ทุกอย่างครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเราไปประมูลที่อื่นกันต่อ ส่วนของในรถเนี่ยจะเอายังไงค่อยว่ากันอีกทีครับ อืม อ้าว junkyard finish ไปแล้วว่ะ เศร้าใจว่ะ งั้นไป junkyard เอาจบเร็วสุด เวลสอง แล้วก็เวลสาม เวลสามนะครับ ไป นึกแล้วต้องไม่ทัน อยู่ๆ achievement unlock ว่ะ หนีการประมูลสิบครั้ง เอ้า ผมไปหนีการประมูลตอนไหนวะ ก็คือกด sign up ไว้แล้วคือแบบไม่ได้ประมูลนี่หรอ โอ้โห ไอ้บ้า ก็คือฉันไปไม่ทันใช่ไหมได้ว่าฉันหนีการประมูลเว้ยแก แกเข้าใจผิดแล้วอันเนี้ย กำหมัดแป๊บ รถสองร้อยโลก็เหินได้นะครับ มุมเดิมเลย อ้าว ชิบหาย สองร้อยโลเหินได้ เหินได้จะติดนะ มองไม่เห็นทาง อ้าวผิดทาง มาได้นะครับ มาได้ แต่ต้องเรียบนิดนึง ต้องเรียบนิดนึงนี่ มันมาได้หรือเปล่า ไม่มีติด ไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่เสาต้นเดิมเนี่ยเอาออกทีได้โปรด ติดทุกรอบเลย โอเค มาลองดูกันครับว่าตู้ไหนได้บ้างนะครับ อ่ะ ตู้นี้ก่อน ร้อยสามสิบแปดเมตรตรงนี้ ไม่ขออะไรเยอะ เราขอเป็นหนวดปลาหมึก ไม่ก็ฟักทองเยอะๆแล้วกันนะครับ ของยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาของลงทีเดียว แล้วเดี๋ยวค่อยขับไปขับกลับ ไม่ติด ดีกว่าขับ แบบว่า หลายๆรอบ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ศพที่มีหัวฟักทองอยู่ข้างบนหัวคืออะไรอ่ะ ตู้นี้น่ากลัวจัดเลยอ่ะ คุณดูดิ มันมีศพที่ฟักทองอยู่บนหัวอย่างนั้นอ่ะ What the fuck อย่าบอกนะว่าได้ทั้งศพเลยอ่ะ สนใจว่ะ ตู้นี้น่าสนใจมากครับ interesting สุดๆ สตาร์ทเลยครับ เดินล็อกไวเลยผมอยากรู้ เดี๋ยวเราประมูลของก่อนทีเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยดูของข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไม่ทันเนาะ สี่ร้อยติ่ง ผมกดที่หกสี่หนึ่งแล้วกันนะครับ น่าจะพอ มา หกสี่หนึ่งแล้ว สวย ขอส่องเลยนะ โอ้โห มันไอ้นี่เลย กดขายแล้วไปเลย เสียดายจัง ไม่เป็นไร หมดห้าโมง ไปนี่ก่อน หกสิบเมตรตรงนั้นนะครับ ไม่ขับรถนะ คือผมเกลียดการขับรถคันใหญ่มากเลย มันช้าครับ มันช้าแบบช้า ช้า เออ มาครับ ตู้นี้มีอะไรแจ่มๆบ้างเพื่อจะสามห้าเลยที่หนึ่ง เอาให้ขึ้นสามห้าไปเลยเหอะ ขอร้อง ตู้นี้โคตรโล่ง มีโครงกระดูกครับ <gasps> โครงกระดูกต้องเป็นของที่สามารถเก็บได้แน่นอน ผมรับประกันเรื่องนี้ อยากได้มาก สามร้อยแปดครับ
โอเค
สามหกแปด สี่หกแปดครับ และ อย่าเพิ่งยอมแค่นี้สิ จบง่ายจัง สี่หกแปดครับผม milestone unlock เรียบร้อย ขึ้นสามห้าแล้วครับ ทุกคน โครงกระดูก เอ่อ ขอโทษที่ผ่านแล้ว ไม่น่าเลยอะผมทำมันติดอะขอเอาขึ้นมาหนึ่งนะ ทุกคนรู้ไหมว่าเกม bug ได้มากแค่ไหน เกมมัน bug ขนาดถึงขั้นดีดผมออกมานอกเนี่ยเลย <laughs> ผมหลุดออกมานอกก็นี่เลย ผมต้องวิ่งขึ้นไปใหม่เนี่ยคุณแล้วรถอยู่ข้างในอ่ะโอ้โหกูจะบ้า กูถามจริง เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว่าของอันนั้นเราสามารถเก็บได้ไหม แต่ขอมาประมูลตู้นี้ก่อนนะครับ แวะมาตู้นี้ก่อน วิ่งโคตรไกลเลยอะโอเค เท่าไหร่เท่ากันนะครับไม่ว่ากัน แต่เดี๋ยวขอไปเคลียร์ตู้นั้นก่อน เขาเห็นเขามีคนบอกว่าถ้าเกิดมัน bug อ่ะ ให้เรากด save เกมออกเข้าใหม่นะครับ แล้วมันจะแบบของมันจะแบบเด้งขึ้นมาจากพื้น ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวเราประมูลตัวนี้จบก่อนนะครับ ตอนนี้ เก้าแปดศูนย์ แล้วครับ โคตรเร็วมา ต่อเนื่องต่อเนื่อง รีบๆซะฉันจะไปดูของตรงนู้น เยี่ยมครับ ไม่ต้องแล้ว มันออกมาแล้ว ทีหลังจะไปกดทำงานเองนะ แต่คือ แต่คือของมันกระเด้งแบบกระเด้งกระดอนทุกอย่างกระเด้งหมดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนเอาของเข้ารถกันนะทุกคน เดี๋ยวอาตรงนี้อาจจะ skip นะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาน่าจะนานพอสมควร รวมไปถึงของในหลังรถเนี่ยค่อนข้างแน่นด้วย ผมก็ไม่มั่นใจว่าแบบเราจะยัดของลงหลังรถเนี่ยพอไหมนะครับ โอเค เริ่มจากตู้แรกกันเลยครับผม ไหนมีอะไรแจ่มบ้างไหมดูสิ ตู้แรกไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อันนี้เป็นของฟ้านะครับ เดี๋ยวแยกของฟ้ากับของเขียวออกจากกันก่อนนะครับ จริงๆแล้วอาจจะนี่ของของของเขียวไม่ค่อยสำคัญแล้วนะไอ้ของฟ้าก็ไม่ค่อยสำคัญแล้ว เพราะว่าเวลเมืองของเราเนี่ยขึ้นเวลสามสิบห้าแล้วนะผม ไม่มีอะไรที่ต้องสนใจแล้ว ตอนนี้แค่หาเงินไปวันๆเท่านั้นแหละ แต่ตอนแยกของก่อนเอาของที่เอาก่อนนะครับ อันไหนที่เอาก็เอามา ฮาโลวีน decor เอาก่อนละกัน พวกของฮาโลวีนก็คือเอาไว้ก่อนนะครับ ที่เสียดายอันนี้ต้องขายเท่านั้นเหรอ โอ้มีแต่ของมีของที่แบบคิดว่าแบบคงไม่น่าได้ใช้เลยฮะ โอเค อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราดึงอันนี้ออกมาก่อน อึ๊บ แล้วก็ลากของที่พอจะยัดเข้าไปได้พร้อมกันเข้าไปข้างในนะครับ โอเค รู้เรื่อง อ่ะ เข้าไปนะลูก ลึกๆ อยู่ข้างในไว้ โอเค สวยงามมาก โอเค สแกนเข้าไป อันไหนสแกนได้สแกนไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปกด unlist ตรงตรงอ่าที่ขายของ เพราะว่าเราจะได้เอาของเนี่ยยัดเข้าไปได้นะครับ โดยที่มันไม่เผลอตั้ง list ของ อันไหนที่เราจะเอากลับบ้านก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ พวกของฮาโลวีนเนี่ยผมจะเก็บไปก่อนละกันนะ เพราะว่าผมคิดว่าเป็นของสำคัญอ่ะ เออ มันเป็นของที่อ่ามันมาแค่ช่วงอีเวนต์นะครับ ถ้าเราเผลอขายไปแล้วแบบผมว่าอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากก็ได้นะ อืม ยุ่งยากในการแบบว่าอยากได้ของเนี่ย สมมติว่าแบบพี่รู้เปล่าครับว่าของอันนี้อีเวนต์ที่ดีมากเลยนะ แต่แบบพี่ไม่ได้เก็บไว้ว่ะ เออ มันจะเป็นหน้าเรื่องน่าเศร้าจริงๆ โอเค เราดูตู้นี้ก่อนนะครับ ตู้นั้นเหมือนจะเป็นของใหญ่ส่วนมาก เราขอดูตู้เล็กๆก่อนนะครับ ว่ามีอะไรแจ่มๆรอเราอยู่นะครับ โอ้จอดไกลจังอะ เออเอาหลังชิดเทหลังชิดนี่ หลังชิด ข้างในนี้มีของฟ้าหนึ่งครับผม สแกนก่อน silver ซ่อมไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หยอดเข้าไป หมับก็ให้ อืม ไอ้นี่เยอะมากเลยอะพวก silver นะครับ ค่อนข้างเยอะมาก ก็ดีอยู่ โอเคฮึบ Halloween ghost ครับผม ผีแบบไม่มีขาเลยครับลอยได้ด้วยเนี่ย ของจริงเลย โอเค ใส่ลึกได้ครับ เฮ้ย อันนี้ชอบ อันนี้ดี lava lamp ครับ อันนี้อ่าเป็นโคมไฟที่ส่องสว่างได้จริงครับ อันนี้ของดีมาก ต้องเอากลับไป ห้ามพลาดนะครับ ต่อมาครับผมแซกโซโฟน ราคาที่ห้าร้อยสิบห้าเหรียญนะครับ ราคาใช้ได้เลย อันนี้แต่ว่าขายนะครับ แล้วก็ของฟ้าชิ้นหนึ่งเป็นไมโครโฟนสามร้อยเจ็ดสิบสองเหรียญครับ ราคาแจ่มสุดๆ เปิดตู้มามีของฟ้าอยู่ข้างในหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็อันอื่นก็ขายได้เลยไม่เป็นไร ตู้ไม่เอาได้ไหม ตู้มันเกะกะมากเลยหนึ่งในของเกะกะนะครับ นิกแม็ก นิกมิกแม็ก นิกแม็กหย่อนเข้าไปถ้างั้น ตู้เอาใช่ไหมอ่ะเอาก็เอานะครับ ลองด้วยกันเข้าไปได้ไหม โอเค ยังไปได้อยู่ โอ้ my god โอเค สวยงามไปได้ครับ ยังไม่หมดดีครับผม ตู้สุดท้ายของเรานะครับ ตู้สุดท้ายของเราอยู่ตรงนู้น มาดูครับว่าตู้สุดท้ายเนี่ยเราจะเอาของยัดใส่ไปได้ทั้งหมดตามที่เราคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าครับ โอเค อันนี้พับคอฮาโลวีนนะครับผม รูปโครงกระดูก อ่า โอเค สวย เข้าไปแล้วครับ Halloween ghost ครับอีกตัวหนึ่ง เอาไว้ไปด้วยกันเลย ตรงนี้ของเก่านะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรดีๆเท่าไหร่ อืมเบสบอล อันนี้ไม่เคยเห็นนะ หรือเปล่า เคยเห็นแล้วสิ เออ ก็เราเห็นบ่อยๆนี่หว่า วอลสเกลครับ และอย่างสุดท้ายเป็นสิ่งนี้ปิดท้ายครับผม และแล้วเราก็สำเร็จลุล่วงการยัดของจากทั้งหมดสองเมืองนะผมกี่กี่เมืองนะอ่าสามตู้กับอีกอ่าสามหกตู้สองเมืองนะครับผม ยัดใส่ท้ายหลังรถของเราอย่างเต็มพิกัดเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราเอาของไป list เข้าร้านกันนะครับ ว่าเราจะขายอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ อะไรบ้างที่อยากจะได้กลับบ้านนะครับ ในวันนี้เอาแน่สุดยอดผมบอกเลยว่านี่ของใหม่ๆหลายชิ้นอยู่เหมือนกันที่ไม่เคยเห็นนะครับ แปลว่าฮาโลวีนอาจจะมีของ legend รอเราอยู่ก็ได้นะทุกคนยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกันไว้ก่อนนะว่าจะได้ของ legend มาของฮาโลวีนเนี่ยเมื่อไหร่ ซึ่งเกิดใครเคยเห็นแล้วหรือไปเห็นมาจากไหนหรือเล่นเองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรเจ๋งๆรอเราอยู่บ้างครับ ขั้นแรกเรา store ของเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ วิ่งบอก เอ็น พี ซี ก่อนว่าอย่าเพิ่ง list ของนะ เข้าใจไหม เอ็น พี ซี ครับ Auto list stop โอเคตามหมื่นห้าของครับ เราจะให้เขาหยุดการ list ของก่อนแล้วก็ดึงของที่เราอยากจะได้เนี่ยออกมานะครับ มาเช็คกัน อันนี้ไม่เอาอันนี้เอาครับ มันเป็นแสงนะครับเลยเอาอันนี้ของฮาโลวีนเอาครับอันนี้ฮาโลวีนฮาโลวีนฮาโลวีนพวกฮาโลวีนผมพยายามจะเก็บให้หมดนะครับเก็บซ้ำด้วยพยายามจะเก็บซ้ำด้วยเพราะว่าอยากได้นะครับโอเค หมดแล้วประมาณนี้ที่เหลือขายได้ครับของที่เข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ แค่นี้ก็เยอะพอแล้วปะเออ บอกเลยแค่นี้ก็แน่นๆแล้วครับส่วนกล่องพวกอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดทีหลังแล้วกันนะขี้เกียจจังเลยตอนเนี้ย มา เนี่ยแบบมันเป็นไฟนะครับ เสียดายไม่ได้เปิดบุกเพิ่มเลยอะถ้าได้เปิดบุกเพิ่มจะแหลมมากเลยนะอืม แล้วก็เอาพวกนี้เข้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปแต่งบ้านเพิ่มนิดนึงกันมาดูกันว่าหลังจากนี้เราจะได้ของกี่ชิ้นแล้วแล้วก็อันไหนที่ขาดบ้างผมจะได้บอกให้หนึ่งช่วยกันหานะฮะว่าอันไหนที่ผมขาดที่ผมยังไม่ครบ แล้วก็จะได้คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะทุกคนเออปากกับบ้างนะครับเรียบร้อยเก็บของเข้า store ไปครับผมวางมาเนี่ยโอเควางอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจัดบ้านแป๊บ และของฮาโลวีนที่ได้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงถ้าเกิดชอบกันแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยู่เกมชื่อว่า Storage Hunter นะครับเดี๋ยวจะใหม่คลิปหน้าครับผมตอนนี้บ๊ายบายครับผมอย่าลืมช่วยกดไลค์ subscribe ก็คอมเมนต์กันเยอะๆกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย